สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria ก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เนี่ย ผมขอพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้ ส่วนตัวคือผมเนี่ยไม่รู้ และเพิ่งมารู้ไม่นานมานี้ก็เลยอยากจะมาบอกให้ทุกคนนะครับผม ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ NPC Santa Claus นะครับ เพราะว่า NPC คนนี้เขาเป็น NPC แบบ Seasonal NPC นะครับ ก็คือเป็น NPC ที่มาตามเทศกาล เมื่อไหร่ที่มันหมดเทศกาลแล้ว ก็คือตอนนี้เนี่ยมันได้หมดเทศกาลคริสต์มาสไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวซานต้าเนี่ยเขาก็จะตายลง คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือซานต้าเขาไม่ได้ตายหรอกครับ เพียงแค่เขาจากจากพื้นที่นี้ไป แล้วเดี๋ยวตอนวันคริสต์มาสเขาก็จะกลับมาใหม่นั่นแหละครับ ก็ผมพูดไว้ก่อนละกันเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆซานต้าคลอสตายได้ยังไงงงมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องเท้าความไปยังคลิปก่อนหน้านี้ นั่นคือคลิป Space Dolphin Machine Gun นะครับ หรือว่า SDMG นั่นเอง ซึ่งปืนนั้นผมได้บอกไปว่ามันเป็นปืนที่ดีที่สุดของสาย Range ในด้านปืนกลใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปืนที่ดีที่สุด มันไม่ใช่ปืนที่เร็วที่สุด แต่ในวันนี้แหละครับ ผมจะมาพูดถึงปืนที่ยิงได้เร็วที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ และนั่นผมพูดถึงปืนที่มีชื่อว่า Chain Gun นั่นเองครับ เปิดเผยตัว <laughs> สำหรับปืนนี้มันดีอย่างไร มันหามายังไง แล้วมันสามารถใช้ไปได้ยาวนานสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ปืน Chain Gun เป็นปืนในช่วง hard mode หลังบอสแพนเทล่านะครับ ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆแล้ว ปืนนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับส่วนแขนของบอสซานต้า NK1 เลยนะครับ คือเหมือนกับเราดึงส่วนแขนของเขามาใช้เป็นปืนอะไรทำนองนี้เลย โดยวิธีการได้ปืนนี้ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เราต้องปราบบอสซานต้า NK1 ให้ได้ โดยความยากแบบ Expert จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 12.5% จนถึง 50% นะครับ ซึ่งถึงแม้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่ถ้าเราเล่น wave หลังๆไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเราจะได้มาจนต้องขายทิ้งแบบเยอะมากๆเลยแหละครับ แต่ถึงแม้เราจะได้ปืนมาแล้ว มันก็ยังขาดอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือลูกกระสุนนะครับ โดยในวันนี้ผมขอนำเสนอลูกกระสุนอีกหนึ่งชนิด ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ กับ Crystal Bullet โดยเริ่มมาให้คุณผู้ชมซื้อ Musket Ball หรือว่าลูกกระสุนธรรมดามาก่อนนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้ซื้อแบบหลัก 100 200 300 อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมมาที่ Underground Hollow นะครับ เพื่อมาเอาไอเทมที่มีชื่อว่า Crystal Shard ซึ่งมันจะเกาะตามหินอยู่นะครับ ยังไงก็ลองหาดูคือมันมีเยอะมากๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็น resource ที่หาได้ไม่จำกัดอีกด้วยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะ เก็บมาสัก 10-20 อันก็น่าจะพอแล้วนะครับ และทีนี้ให้เรามาที่ทั่งตีเหล็กที่เป็น Mithril แล้วก็ Orichalcum นะครับ และนำ Musket Ball หรือว่าลูกกระสุนมารวมกับ Crystal Shard นะครับ โดยอัตราส่วน Crystal Shard 1 ชิ้น ต่อลูกกระสุน 100 ลูกนั่นเอง โดยความสามารถของ Crystal Bullet นั้น มันจะดีมากกับบอสหรือว่า monster ที่มี hitbox ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเมื่อเรายิงออกไปแล้ว ลูกกระสุนมันจะแตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ และลูกกระสุนชิ้นเล็กๆนั้น ก็จะไปโจมตีศัตรูอีกทีหนึ่งนั่นเอง แต่มันก็ยังมีลูกกระสุนอีกหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรวบรวมลูกกระสุนทั้งหมดเอามาไว้เป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันในอนาคตละกันเนาะ ส่วนในตอนนี้ขอพูดถึง Chain Gun ก่อน โดยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองปืนนี้ต้องบอกว่าปืนนี้จากข้อมูลในวิกินะครับ มันมีความเร็วในการยิงที่สูงที่สุดในเกมแล้ว และถ้าเปรียบเทียบความเร็วลูกกระสุนกับปืน SDMG ปืนนี้ก็สูงกว่าไปอีก 2 หน่วยนะครับ เรียกได้ว่าปืนนี้เป็นปืนที่ยิงโคตรรัวโคตรไว และก็โคตรมันสะใจเหลือเกิน โดยในกรณีที่ใส่ชุด Vortex แล้วก็ Equipment บางส่วนเนี่ยสำหรับลูกกระสุนธรรมดา มันจะมี damage อยู่ที่ 800 ต่อ 1 วินาที ส่วนถ้าเป็นลูกกระสุนโหดสุดอย่าง Luminite Bullet damage จะพุ่งไปถึง 3,000 นะครับ เนื่องจากว่าอานุภาพการยิงทะลุของมัน แต่ว่าถ้ายิงแค่ตัวเดียวเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 นิดๆนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตีบวกปืนของเราให้กลายเป็น Rapid ซึ่งมันก็เป็นค่าแนะนำของปืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงปืนดูแล้วกันนะ Damage เพิ่มขึ้นเป็น 6,000 ไม่พอนะครับ ความเร็วในการยิงนี่เรียกได้ว่าขั้นสุดไปเลยทีเดียวนะ คือเรียกว่าเอา minigun มายิงนี่ก็ยังกราบเท้าเลยนะครับ คือปืนนี้เร็วกว่าแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าปืนนี้มันจะมีความรัวมากๆนะครับ มันก็แลกมากับข้อเสียที่หนักหนาสาหัสสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นการเตรียมลูกกระสุนมาเยอะเพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ไม่เสียลูกกระสุนอยู่ที่ 50% เท่านั้น นั่นหมายถึงเรายิงไป 2 นัด ลูกกระสุนมันจะเสียไป 1 นัด ถ้าเรายิงไป 100 นัด ก็เสียไป 50 นัด คือมันก็เยอะพอตัวแหละ แต่มันก็ยังดีที่มันยังไม่สูญเสียเนาะ แต่ด้วยความที่ปืนมันรัวมากๆนะครับ รัวขนาดที่เขายืนยันกันมาแล้วนะครับ ว่าเราสามารถยิงลูกกระสุนได้ 900 นัด ภายในเวลา 1 นาทีได้เลย คือมันเร็วมากๆจริงๆนะครับ และนั่นทำให้บางทีแล้วถ้าเราเตรียมลูกกระสุนไม่พอ และถ้าลูกกระสุนไปหมดหน้างานเนี่ย อันนี้น่ายับอยู่พอตัวเลยนะครับ และข้อเสียอีกอย่างของมันก็คือ ความส่ายของปืนนี้มันมีค่อนข้างสูงนะครับ คือมันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ สังเกตจากการที่ผมเนี่ยเอาปืนนี้ยิง Empress of Light ลูกกระสุนมันจะเฉี่ยวขึ้นเฉี่ยวลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยอมอยู่ตรงกลางสักเท่าไหร่นัก ถ้าพูดกันเอาง่ายๆก็คือ เราต้องใช้ความแม่นที่มากพอสมควร ในการจะยิงศัตรูที่อยู่ระยะไกลมากๆ คือมันต้องโฟกัสแบบโฟกัสจัดๆเลยแหละ แต่ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปถ้าเราใช้ Chlorophyte Bullet นะครับพอลูกกระสุนนี้มันจะเลี้ยวไปโดนศัตรูอยู่แล้ว ฉะนั้นนี่ก็อาจจะนับเป็นข้อเสียไม่ได้ทั้งหมดนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราใช้ Chlorophyte Bullet ข้อเสียอย่างเดียวที่เราพอจะหามาได้ นั่นคือเราต้องหา Chlorophyte Bar มาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ายิงแป๊บเดียวก็อาจจะเสีย Chlorophyte Bar ไป 1 แท่งแล้วนะครับ แล้วถ้าถามว่าปืนนี้เราสามารถใช้ได้ไปถึงตอนไหน เอาจริงๆ เราสามารถใช้ได้ไปถึงเกือบจบเกมเลยนะครับ ถ้าจะเอาให้ชัดกว่านั้น ก็คือหลังจากที่เราฆ่าบอสแพนเทล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทำการเรียกอีเวนต์ Frost Moon ออกมา และเมื่อเราได้ปืนนี้แล้ว เราก็สามารถใช้ปืนนี้ไปยาวๆจนถึง Lunar Event ได้เลยนะครับ ซึ่งจากความยาวที่ผมได้พูดไปเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวมากๆ พอไหนจะมีเรื่องบอสอีกหลายๆตัวที่เราอาจจะยังไม่ได้ฆ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกเลม Empress of Light Queen Slime ในกรณีที่คนอาจจะลืมนะครับ แล้วก็ Lunatic Cultist ด้วย นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์ Pumpkin Moon Pirate Invasion Martian Madness O1 Army และก็อื่นๆต่างๆ นานาที่มันค่อนข้างจะเยอะมากๆ ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมได้ปืนตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ปืนนี้ได้ยาวๆจนแทบจะเอาปืนนี้ไปขึ้นหิ้งได้เลยนะครับ คือแบบใช้ได้ยาวจนเป็นหนี้บุญคุณของปืนนี้เลยทีเดียว ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้ปืนดีๆสักกระบอกหนึ่งในช่วงหลังจากที่เราปราบบอสแพนเทราไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ขอแนะนำปืนนี้เลยละกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมมาตลอดก็น่าจะพอรู้แกวแล้วนะครับในช่วงนี้ คือผมจะพูดถึงของที่ดีที่สุดในด้านต่างๆออกมาก่อน แล้วก็ตามด้วยอาวุธที่มันมีความดีที่อาจจะใกล้เคียงกับอาวุธที่ดีที่สุด ซึ่งการที่เราได้ปืนนั้นมา มันก็อาจจะทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้สบายมากขึ้น ผมก็เลยอยากจะนำเสนออาวุธชิ้นนั้นด้วยนะครับ ในสาย range ยังขาดอีกอาวุธหนึ่งนั่นคือธนูเนาะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงธนูในอีกไม่นานนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปครับ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้ในการต่อสู้กับบอส 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือโกเลมครับ ต่อมากับ Duke Fishron และตบท้ายด้วย Empress of Light นั่นเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม